สาธุสาธุพระอินทร์ลูกขออนุญาตถ่ายทำรายการ ThaibanTV ขอโชคขอลาภขอให้พระอินทร์บันดาลโชคให้ท่านผู้ชม ThaibanTV ทุกท่านได้มีโชคร่วมกันสาธุสาธุสาธุ ลองเสียงเซียมซีดูสิ ท่านผู้ชมคะ เกิด พอดีว่านะคะ ก็ได้ขอพระอินทร์ไว้นะคะ ขอพระอินทร์ไว้ว่าขอสามตัวตรงๆไปฝากท่านผู้ชม ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภนะคะ ก็ หล่นออกมาไม้แรกนะคะ เสียงเซียมซีนะคะ สองหนึ่งนะคะ แล้วก็ครั้งที่สองก็ออกมา เลขหกค่ะ เลขหกนะคะ เลขหกค่ะ ก็ สาธุสาธุนะคะ สองหนึ่งนะคะ แล้วก็หก สองหนึ่งหกนะคะ ท่านผู้ชมแอดมินก็ได้ขอท่านไว้สามตัวตรงๆก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆและโชคดีนะคะ ในวันที่ สิบหก สิงหาปี หกสาม นี้ค่ะ ค่ะ ท่านผู้ชมคะ ก็ จุดตรงนี้นะคะ ก็อยู่ที่บ้านดานะคะ วัดศรีมา วรารามนะคะ ก็อยู่ที่ตำบลตาตุ่ม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ และจุดตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น พระอินทร์ค่ะ ซึ่ง บ้านดานะคะ ได้ให้ความเคารพนับถือ เป็นอย่างยิ่งนะคะ แล้วก็เมื่อสองงวดที่ผ่านมานะคะ ก็มีน้องค่ะ ซึ่งเขาก็ได้ชอบสาวที่บ้านดาแห่งนี้นะคะ แล้วเขาก็ได้มาขอพระอินทร์ค่ะว่าตอนนี้ไม่มีเงินจะขอสาว ขอสัก ขอให้มีโชคใหญ่ สักสองแสนเพื่อที่จะไปขอสาวนะคะ ก็ได้มาบนแล้วก็ขอพระอินทร์ที่นี่ค่ะ หลังจากนั้นก็ได้ไปซื้อลอตเตอรี่นะคะ ห้าคู่ค่ะ ก็ถูกรางวัลที่สี่ ที่ห้าหรือที่สี่เนี่ยแหละค่ะ ห้าคู่นะคะ ก็ได้สองแสนพอดี บนขอสองแสนก็ได้สองแสนพอดี ก็ หลังจากที่ ได้โชคแล้วนะคะ ก็ได้มาบนมาแก้บนหัวหมู แล้วก็ผลไม้ต่างๆ แล้วก็ได้เงินก้อนนี้ค่ะ ไปขอสาวบ้านดาบ้านแห่งนี้แหละค่ะ ก็ดีใจกับน้องเขาด้วยวันนี้แอดมินนะคะ ก็เพิ่ง ศึกจากการบวชพราหมณ์ที่วัดยานวรานันท์นะคะ ที่ อำเภอบัวเชษฐ์ค่ะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะคะที่มาวัดที่นี่แห่งนี้นะคะ ก็ได้มาขอโชคขอลาภฝาก ท่านผู้ชมจากพระอินทร์ก็ขอให้พระอินทร์นะคะ ให้โชคท่านผู้ชม ขอให้มีโชคร่วมกัน แอดมินก็อธิษฐานไว้ว่าขอสามตัวตรงๆ ขอให้ท่านผู้ชมที่รับชมช่อง ThaibanTV ได้มีโชคร่วมกันค่ะ สาธุค่ะ โอ้จุดตรงนู้นเป็นไหโบราณนะคะ เพิ่งเห็นค่ะ เดี๋ยวขอซูมนิดนึง โอ้เหมือนหน้าคนอยู่ในไหเลย เหมือนหน้าคนอยู่ในไหเต็งขอทูบอันนึง จุดตรงนี้นะคะ ก็เหมือนคนค่ะ เหมือนหน้าคน
ชี้เลย
เหมือนหน้าคน เหมือนหน้าคนมองอยู่ มีตา มีปาก มีจมูก ถ้าเอาอะไรไปขวางจะ จะ จะเบลอ ถ้าเอาอะไรไปขวางจะเบลอ เนี่ย ตรงนี้ค่ะท่านผู้ชมเหมือนหน้าคน เหมือนแบบอยู่ตรงกลาง เออ ใช่ค่ะ ผม ตา หู จมูก แก้ม คอ อยู่ในไหนะคะ ท่านผู้ชมเห็นเหมือนแอดมินไหมคะ แล้วก็อยู่จุดตรงนี้นะคะ เหมือนเลขค่ะ กลุ่มนี้ค่ะ แต่ดูไม่ออกว่าเลขอะไร ท่านผู้ชมช่วยบอกแอดมินหน่อยค่ะ แอดมินมาหลายครั้งนะคะ แต่ไม่เห็นไหโบราณจุดตรงนี้ค่ะ น่าจะขุดพบที่บริเวณแห่งนี้นะคะ ที่บ้านดา ถึงได้นำมาไว้ที่วัดค่ะ ถึงเห็นเลขอะไรบ้าง เหมือนห้าหกไหม มีห้า มีสาม มีหก เนี่ยข้างบนห้า ตรงนี้หก ตรงนี้เหมือนสาม ห้าสามหก ห้าหกสาม ค่อนข้างชัด หรือว่าท่านผู้ชมมองเห็นเป็นเลขอะไร ตัวเองเห็นเลขอะไร กลุ่มเนี้ย กลุ่มเนี้ย เนี่ย เห็นเป็นเลขห้า ตรงนี้เลขหก ตรงนี้เลขสาม
ไม่รู้อะมองไม่ชัด
ตัวเองเห็นไหมเนี่ย ข้างบนนี้มองเป็นเลขห้า ตรงนี้เลขหก ตรงนี้เลขสาม
นี่ตรงนี้
ตรงไหน
เนี่ย
เห็นเป็นเลขอะไร
สองสองห้า
สองสองห้า
สองสองห้า ตรงนี้ อันนี้สองสอง
ก็เป็นอีกหนึ่งใบนะคะ ท่านผู้ชมที่วางอยู่ตรงทางเข้านะคะ เขียนว่า นายราชนะคะ อาจจะเป็นชื่อเจ้าของไหไหมคะ ที่นำมาไว้ แอดมินไม่ทราบเหมือนกันนะคะ เป็นไหโบราณค่ะ สังเกตได้ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ มักจะพบไหรูปทรงคล้ายๆกันนะคะ ท่านผู้ชมก็คล้ายๆกันนะคะ ส่วนใหญ่จะขุดพบ ก็ค่อนข้างสมบูรณ์สาธุสาธุขออนุญาตถ่ายทำรายการ ก็ตอนนี้นะคะ บ้านดาก็กำลังจะก่อสร้างซุ้มประตูวัดนะคะ
นี่วัดศรีมาวนาราม
เดี๋ยวขอถ่ายป้าย
อาฟอน
วัดบ้านดา สีมาวนาราม หมู่เก้า ตำบลตาตุม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะสร้างซุ้มประตูวัดนะคะ บริจาคหินบริจาคทราย หินดินทรายได้หมดค่ะ บรรยากาศดีมาก